สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Humnoy นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Battle Cat นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคนเอาละครับ ตอนนี้ความฝันของเราก็ได้เป็นจริงแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ ผมได้จัดเซตเรียบร้อยแล้วนะ มีผู้เชี่ยวชาญเขาบอกผมว่าบอสในด่านนี้ ไม่ใช่ตัวสีแดงหรือเปล่าครับ ไม่รู้ครับเมื่อเขาพูดจริงหรือเท็จ เขาน่าอาจเขาน่าจะบินหรือเปล่าครับตัวตัวแดงๆ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราจะต้องจัดเซตอย่างที่เขาบอกก็คือเป็นอะไรนะ เอ้ยผมลืมชื่อไปละ เอ่อพวกสีเขียวๆอ่ะเออนั่นแหละผมก็เอาเซตนี้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะครับเอาตัวล่อตีไปประมาณสักสี่ห้าตัวเชียวเลยนะเอาละครับโอเคไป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 
โจโจ้โจโจ้โจโจ้
อาคุณอาจจะได้เสียงตัวแปลกปลอมนะครับตอนนี้โอเคตอนนี้เราก็ไปชนะ เอาชนะด่านฮาวายให้ได้ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมเสียงดังนะครับเพราะมันมีตัวจบไปเรียบร้อยแล้วครับได้ห้าหมื่นเลยนะโอเค เอาละครับโอเคครับเดอะมูนเจ็ดสิบเอจี้จริงๆนะเนี่ยโอเค ไหวไม่ไหวก็ต้องมาดูกันนะครับทุกคนผมควรจะใช้นี่ไหม เออครับก่อนผมใช้แล้วชนะเช้านี้ก็ต้องใช้แล้วชนะนะโอเคเนาะ ขำอะไรแปลกปลอมเอาละครับไปกันเถอะ เออมาละมาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วนะเออ มาดิลูก อ๋อบอสจะไม่ออกมาเหรอ อ๋อบอสจะไม่ออกมาโอเคโอเคโอเค เอาละครับตอนนี้ก็ปล่อยให้มันต่อยไปเลยต่อยไปเลยนั่นแหละอือหือเราจะต้านไปนิดนึงนะแล้วบอสก็ยังไม่ออกมาจริงๆนะเนี่ยโอ้โหแต่ไม่เป็นไรผมว่าทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นกับสิ่งที่ควรเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เราก็จะไหวนะตอนนี้อือหือไหวจริงๆนะเนี่ยโอเคโอเคต้องเอาตัวพเนจรนิดนึงนะ โอเคนะตอนนี้เอ่อพเนจรไหวไหมลูกพเนจรน่าจะไหวนะพเนจรไหวไหมลูกเออผีเสื้อมาว่ะผีเสื้อมาว่ะ ผีเสื้อมาว่ะทุกคนเออยังไงดีวะ เออเออตัวเออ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 โอ้โหมาอะไรเยอะแล้วตอนนี้ลูกเอ้ย ลูกเอ้ยทำไมมาเยอะเลยขนาดนี้โอเคครับโอเคช่างใหญ่มาแล้วครับช่างใหญ่ไม่ใช่ช่างใหญ่เอ่อชิโชไม่ใช่ชิโชไม่ใช่ช่างใหญ่แทงใหญ่ครับโอเคแทงใหญ่โอเคไม่เป็นไรอ่าเนาะตอนนี้ แล้วทำไมผมต้องเรียกเอาช่างใหญ่รีบเอาช่างใหญ่มาด้วยเนี่ยเออ มันควรรีบไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ก็จัดการผีเสื้อให้ได้ก่อนทำเป็นสีแดงมาเยอะจังเลยลูก อ๋อสงสัยผมเชื่อคนผิดไปทุกคน เนี่ยมันด่านของสีแดงไอ้บอสต้องไอ้บอสแดงต้องมานั้นเนี่ยใช่ไหม ผมไม่น่าเชื่อมันเลยอ่ะ ใครมันพูดวะเนี่ยเออผมไม่สามารถเอ่ยนามให้เขาได้ได้ให้ท่านได้ยินนะ แต่ผมก็จะพยายามทำเต็มที่เนาะ โอเคครับไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับมาเจอลูกน้องตั้งขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือไม่เพราะเหตุใดนะ โอเคเนาะตอนนี้ก็ปล่อยให้มันสู้กันต่อไปนะ โอเคครับตอนนี้ก็ปล่อยตัวล่อตีไปเยอะๆเลยโอเคเนาะ อือหือประมาณนั้นแหละ ไปไป โอเคครับโอเคโอเคไม่มีบอสใช่ไหมสงสัยเราต้องไปสะกิดมันที่ป้อมอ้าวอีอีนี่เกิดอีกแล้วอีนี่เกิดอีกแล้วลูกเอ้ย แล้วครับตอนนี้ก็ปล่อยเข้าไปเนาะก็ตอนนี้ก็เงินเต็มแล้วก็ลองดูก่อนแสดงว่าบอสมันต้องออกมาแน่นอนครับออกมาตอนเราไปสกิดป้อมมาแน่นอน เพราะฉะนั้น เราก็ควร ปล่อยให้มันดันมาหรือเปล่านะ เออน่าจะใช่นะโอ้ผมวางแผนผิดว่ะโอเคครับผมไม่น่ารีบเอาช่างไม่ผมไม่น่ารีบเอาแท้งใหญ่มาเลยอะ โอ้ดูดิครับโอ้โหเงินโอ้โห ยังไงดีอะเราอะ โอเคครับดูเหมือนว่าช่างใหญ่จะโอ้ยกดผิดตัวโอ้โหโอเคครับวรรณคดีของผมนั้นเสียค่าแล้วไม่ เอาละครับดูเหมือนว่าผมจะต้องบุกมาแล้วล่ะโอเคในในในเมื่อผมกดผิดแล้วก็ไม่เป็นไรโอเคครับต้องต้องกดต่อไปกดต่อไปสงสัยผม เดินเกมผิดครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราเราต้องลุกให้เต็มที่ครับมันต้องตั้งรับได้ดีแล้วเนี่ยน่ะเอาละครับโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยเอาตัวละครอื่นมาด้วยโอเคตอนนี้เราต้องต้านมันให้ไหวนะ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งดันไปนะค่อยๆนะลูกอย่ารีบดันตัวละครตัวละครตีอ้าวผมลืมเอา ไดโนมาว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรตัวความเต็มเฉยเลยเอาละครับไม่เป็นไรเพราะทุกคนนั้นสามารถผิดพลาดกันได้เนาะ โอเคโอเคโอเค ไปไปลูกไปลูกอ่าอ่าช่างใหญ่ตัวที่สองก็ใกล้จะออกมานะ โอเคเนาะ เออโอ้โห ไม่รู้จะตีแรงกันไปไหน เนาะโอเคเนาะตอนนี้ปลอดภัยอยู่เราดูเหมือนว่ามันจะต้องให้เราสะกิดจริงๆนั่นนี่อ่ะเอาล่ะเนาะในเมื่อว่าถ้ามันจะให้เราสะกิดจริงๆแล้วก็ควรที่จะสะกิดไปอย่างตรงไปตรงมา โอเคเนาะไปไปมาสิลูกมาสิลูกเออมาสิลูกมาสิลูก เออนั่นแหละลูกอ่าประมาณนั้นแหละอ่าเอาวรรณคดีตัวที่สองมาละเราเป็นหนึ่งเราเป็นหนึ่งเราเป็นหนึ่งเรายังไม่ใช้เรายังไม่เรียกเนาะ เอาละเนาะตอนนี้อ่าช่างใหญ่ตัวที่สองมาแล้วเดี๋ยวเรามาสกิดเราเราเราสกิดป้อมก่อนเนาะ สกิดป้อมสักทีสิลูกโอ้ยตั้งให้รอนานอะไรตั้งนานแล้ว อ่ะครับออกมาสักทีเถอะออกมาสักทีเถอะ ไม่ออกมาแสดงว่ามีบอสใช่ไหม ไม่มีบอสหรอโอเคไม่มีบอสครับนี่เราก็ลงใจไปหน่อยเนาะโอเคเย่ดีเลยดีเลยดีเลย แต่พวกสัตว์ป่าพวกนี้มีเยอะจริงๆนะเนี่ย โอเคครับตอนนี้ดูเหมือนว่าบอสจะไม่มีนะนี่โอเคโอเคโอเคก็ดีแล้วล่ะ ตอนนี้ก็โอเคก็ดีแล้วไม่มีบอสเออโอเคตอนนี้ก็เหลือเหลือเจ็ดหมื่นแล้วสินะ โอเคครับก็ต่อยตัวละครต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ นี่เขาบอกว่าห้ามให้มันห้ามให้มันดันมาได้ใช่ไหม อ๋อที่ผมเข้าใจผิดก็คืออ๋อตอนนี้นี่เองอ๋อเข้าใจละ คือตอนนี้ห้ามให้มันดันมาให้ได้ตอนนี้ผีเสื้อจะดกมาก เอาแสดงว่าบอสต้องออกมาดีๆใช่ไหมเนี่ยอ๋อโอเคโอเคต้องปล่อยให้มันดันมากันนิดนึง เพื่อเราให้มีพื้นที่เราอ้าวไม่ทันละโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าก็เกิดเองเนี่ยเนาะ งั้นเอาช่างใหญ่ออกมาเลยช่างใหญ่เดินช้าอยู่น่าจะเดินมาไม่ทันเท่าไหร่หรอกมั้งโอเคครับตัวละครแล้วก็เต็มอีกแล้วนะนี่โอเคเนาะ โอเคครับดูเหมือนว่าบอสคงจะไม่มาใช่ไหมโอเคก็ดีละเออดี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 มันก็น่าจะเล่นง่ายกว่าเอ่อ chapter สองแล้วกันอืมนะครับไปไปลูกไป นั่นแหละเออดีมากลูกเอ้ย อ่าโอเคครับเลือกประมาณสักเหลือสักหกหมื่นดอลลาร์นะ อ้าวบอสมาว่ะเอ้ยบอสมาว่ะโอ้ว้าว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 โอ้โห เฮ้ยตีอะไรขนาดนั้นลูกตีอะไรขนาดนั้นนะลูก ใจเย็นสิลูก โอ้โห อะไรอะลูกเอ๋ยลูกเอ๋ยลูกเอ๋ยอุ้ยช่างใหญ่กระเด็นไม่ใช่ช่างใหญ่บอกไม่ใช่ช่างใหญ่ลูกอ้าวโอ้โหโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยถ้าใจผิดชื่อบันบันใช่ไหมเอ้ยผีเสื้อมาทำไมลูกโอ้โหมากวนตีนอีกแม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละโจมตีมันลูกเอ้ยบอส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 เป็นไงลูกบอสเป็นไงบ้างเออเฮ้ยตีให้โดนตีให้โดนแม่แม่แม่อ๋อโอเคครับโดน slow บอสโดน slow โอ้โหช่างใหญ่ตัวแรกตายแล้วช่างใหญ่ตัวแรกตายแล้วช่างใหญ่ตัวแรกตายแล้ว เออโอเคครับโดนลด damage แล้วโอเคครับวรรณคดีควรไปไหมยังไม่ไปหรือไปดีเอาไปเลยดีกว่าครับ โอเคครับวรรณคดีควรไปละอืมเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเฮ้ยวรรณคดีไปเลยลูกวรรณคดีไปเลยลูกวรรณคดีไปลูกแทงมันแทงมันแทงมันเออเรียบร้อยครับอ้าวยังไม่ตายวรรณคดีวรรณคดีอย่าและอย่าวิ่งไปหามันนะลูก วรรณคดีอย่าไปวรรณคดีอย่าไปลูกวันดีวรรณคดี วรรณคดีลูกวรรณคดีอย่าไปอย่าไปนะวรรณคดีวรรณคดีเอ้ยวรรณคดีแทงมันเข้าไปนั่นแหละเอายังไม่ตายอีกเฮ้ยเออเลยนักหนาวะเนี่ยลูกอืม โอ้โหบอสมาในนาทีสุดท้ายหรือเปล่าวันนี้โอ้โหต่อยรัวโคตรเลยนะเนี่ยโอ้โหดีนะผมเอาแม็กมาไม่งั้นไม่ไหวนะนี่แต่ตอนนี้ก็ดูท่าทางแล้วบอสก็จะอึดมากเลยนะอีบันบันเนี่ย อีบันบันอ้าอีบันบัน stun นะเมื่อกี้มันมันมันเป็นอะไรโอเค อ้าวตัวละครตันอีกโอ้โหอะไรจะสวยสวยสองสวยสามสวยซ้อนอะไรขนาดนั้น โอ้โห เออเออยังไงดียังไงดีเอาครับทำไม cooldown ช้าจังเลยอ้าตายเอาอย่างไม่ตายอีกโอ้โหอึดอะไรกันขนาดนั้นอีผีเสื้อก็มาอีกแล้วนะเนี่ยทำไมมาบ่อยจังเลยลูกเออใครเขาต้อนรับเธอถามจริงครับยิงนิดนึงอะไรครับบอสก็ไม่ยอมตายสาทีเอาล่ะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาโจมตีต่อไปนะครับเราก็จะปล่อยตัวละครของเราออกไปเช่นเดียวกันเนาะ นะครับวรรณคดีลูกโอ้ยมันใช่เวลาแจ้งเตือนไหมใช่ไหม TikTok จอบแจ้งเตือนเนี้ยฮะถามจริงเอาแล้วเนาะตอนนี้ก็ปล่อยพระโพธิสัตว์ไปแล้วก็รอโจอี้โจกี้โจอี้อ้าวโอเคครับดูเหมือนว่าโอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายอะเธอ เมื่อไหร่จะตายวรรณคดีสู้ส่วนวรรณคดีไม่สู้โอ้โห น่ากลัวจริงๆนะครับเราก็ต้านไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ต้านไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ผมขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งอึดไปไหนไม่รู้อีนี่ อีนี่อึดไปไหนไม่รู้เราตัวละครผม cooldown เสร็จก่อนนะ เราจะเรียกตัวละครที่ช้าๆออกไปก่อนไอตัวเร็วๆเดี๋ยวค่อยตามไปทีหลังโอเคนะ ไปแล้วครับตัวที่ช้าๆออกไปก่อนเลย แข็งใหญ่ก็ไป ไปลูกอ่าโอเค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 มันค่อยดันมาแล้วไม่เป็นไร โอเคนะโอเคโอเคเรียบร้อยทุกอย่างนะตอนจะพร้อมนะเพราะถ้าคราวนี้ผมไม่ชนะมันผมต้องแพ้แน่เลย โอ้ยรัฐบาลไอ้ลูกโอ้ยมันใช่เวลาไหมมันใช่เวลามาประกาศข่าวไหมลูกเอ้ย เออตายแล้วตายแล้วโอ้ฮ่า เสร็จแน่เสร็จโก โอเคเนาะตอนนี้ก็วันคดีอย่าเพิ่งเอาไปเลยนะไม่งั้นมันจะตาย ผีเสื้อมาไม่ต้องสนแล้วว่าคดีจะตายไม่ตายวันนี้ขอให้ได้ค่าอีนี้หน่อยแล้วกันเนาะโอเคนะตอนนี้อ่าฮะหวังว่าบอสคงไม่ออกมารอบสองนะครับโอ้โหตกใจเลยอะ่ะคือมันทำให้ผมแบบว่าตื่นเต้นเลยทำนองนี้นะ คือบอสมันดูเกรี้ยวกราดมากแล้วต่อยคือรัวแล้วก็ตีหมู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่โอ้โหน่ากลัวมาก โอเคครับไม่ใช่บอสไม่ใช่บอสไอ้นั่นนะไม่ใช่บอสตัวสีแดงอ๋อคือมันมีปีกเล็กๆอ๋อมันไม่ได้เดินใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหม เออแต่มันเคลื่อนที่เร็วนะเออจริงๆนะเนี่ย อ๋อจะได้โอเคครับเขาพูดถูกจริงๆนะเนี่ย เห็นมัน slow ด้วยเห็นมันลดการโจมตีอะไรของเขาด้วยแหละโอเคครับโอเคครับ ขอโทษนะครับที่ผมพูดผิดไปนะครับเอ่อคนที่บอกผมนะครับผู้เชี่ยวชาญนะ คงไม่ใช่อาจารย์ที่โด่งดังใน TikTok เนาะไม่ใช่อาจารย์คนนั้นเนาะ <laughs> เออเออโอเคนะเขาก็สอนให้เรื่องที่ถูกไม่ผิดไม่ใช่ผมพูดผิดเองเอาละเอาละตอนนี้ก็ก็ขอให้ชนะอย่างปราดเปรียวเนาะโอเคเนาะ อ่าเรียบร้อยนะแม้กระทั่งแท้งของเราก็ยังไม่ไหวเลยทีเดียวโอ้โหตื่นเต้นแต่มันก็ไม่ได้ไม่ใช่ทางเขาไงเพราะเขาก็เป็นเขาสามารถต่อต้านกับไอ้พวกสีดำไงสีดำกับแองเจิลใช่ไหมเดี๋ยววะ เนี่ย สีดำกับแองเจิล เออเขาไม่ได้ไม่ได้เก่งในทางนี้นะแต่ก็เออก็แข็งแกร่งดีแล้วเออไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ต้านให้ไหวก็แล้วกันโอเคเนาะ เอาละเอาละตอนนี้ก็ขอให้ไหวมันคดีสองตัวเลยทีเดียวเนาะโคตรโหดด่านนี้ดูดูแล้วโคตรนานนะก็ไปเดสู้เสร็จนะ โอเคนะไปไปไป อือหือครับเซตนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับในด่านนี้ แต่ก็อือหือก็จะคงจะต้องเสียใจสักนิดนึงนะ เออเออเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะตอนนี้ก็ขอให้ชนะกันก่อนนะครับตอนนี้เลือดบ้านของเขาเหลือเพียงแค่หนึ่งหมื่นสองพันแล้วนะตอนนี้ก็เหลือหมื่นเดียวแล้วล่ะโอเคครับไม่ใช่หมื่นเดี๋ยวเป็นแสนนี่หว่าตอนนี้ก็เหลือสามแสนกว่าแล้วมือพระเจ้าบังไม่ใช่พระเจ้าพระโพธิสัตว์สีโลกโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่ผมหมายถึงก็คือ <coughs> ที่ผมหมายถึงที่ผมหมายถึงก็คือว่า chapter ที่สามเราก็จะลาจากซีรีส์นี้แล้วนะครับทุกคน คือซีรีส์นี้เราก็จะลาจากจากเขาเพราะว่า chapter ที่หนึ่ง chapter ที่สอง chapter ที่สาม อาณาจักรแมวเราได้เล่นจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเป็นเรื่องที่เศร้ามาก เพราะเราคงจะไม่ได้กลับมาใน chap เราคงจะไม่ได้กลับมาเล่นในอาณาจักรแมวอีกต่อไปแล้วนะครับทุกคน เราคงจะไปเลยที่ไปถึงที่ into into the future นะครับทุกคน งั้นก็ขอ <coughs> งั้นก็ ขอลา ลาก่อนนะครับ โอเค เราก็จะได้ตัวใหม่มานะครับ ตัวละครใหม่เขาเขาก็จะกลับมาสู่เมนูดักนะครับเมนูดักเลยทีเดียว เอาละครับอือหือหล่อตาหล่อใจจริงๆ พูดแล้วก็เศร้านะครับทุกคน แล้วก็จะคงจะไม่เล่นอีกแล้วล่ะ โอเคครับได้ โอ้โห ได้อาหารแมวมามากมาย แล้วก็ได้เอเนจีนู่นนี่นั่นบลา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 แต่แล้วก็ยังไม่รับนะครับ เรายังไม่ได้อำลาเขาเลยนะล่ะครับ เรามาพูดถึงตัวละครใหม่ของเราเลยดีกว่าไหม เออไม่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  เอาละครับ ไว้ อี พี หลังๆก่อนแล้วกัน เอาล่ะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ แล้วก็คลิปอื่นๆด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ซีรีส์ อาณาจักรแมวก็คงจบแล้วล่ะ ก็เหลือต้องจะไป Into Future เลยกับพวกเอเลี่ยนนั่นแหละ แล้วเจอกันที่นู่นเลยเนาะ bye bye ครับทุกคนจำไว้นะครับนี่ไม่ใช่ประกาศประกาศปิดช่อง นี่คือการประกาศปิดคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน bye bye พูดแล้วเศร้าจริงๆนะเนี่ย เศร้ามากเลย